วันนี้นะคะเหวินก็มีงานพิธีกรนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนไปดูกันค่ะ
จะสายแล้ว
อยากจะบอกว่าโสด
รักเด็กรักธรรมชาติชอบเสียงเพลงไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนฐานะทางบ้านมั่นคงและที่สำคัญสามารถเป็นแม่ที่ดีของลูกได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเหวิน Chawisa Chen อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหวินก็มีงานพิธีกรนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าใน1วันของการเป็นพิธีกรนะคะเหวินทำอะไรบ้างเนาะแล้วก็เตรียมตัวอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำผมกันอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้คือจริงๆอ่ะมีม้วนไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนนอนเพราะว่าตอนเช้าจะได้แบบประหยัดเวลาไงคือเป่าผมเสร็จม้วนเลยแล้วก็นอนเลยนะคะ งานพิธีกรเนาะเริ่มตั้งแต่สมัย มัธยมนะคะ เป็นงานพิธีกรเล็กๆน้อยๆฝึกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยมีคนจ้างนะคะ ซึ่งเวลาเหวินรับงานพิธีกรนะเหวินจะก็รับแค่งานที่เราเนี้ยแหละ งานที่เกี่ยวกับดิจิตอล startup อินโนเวชัน transformation ต่างๆอะไรเงี้ยที่เราพอจะมีความรู้อยู่บ้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นงานพิธีกรที่เป็นเกี่ยวกับ startup เหมือนกัน เล่าเหตุการณ์พิธีกรที่แบบบงๆให้ฟังเลยไหมมีครั้งหนึ่งเป็นงานใหญ่มากนะคะของ <laughs> เราพี่เขาก็เจอหน้าใหญ่พี่เขาก็แซวจริงๆ คือเป็นงานของ Class Cafe นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง startup เนาะที่ไปจัดที่แบบโคราชอะตอนนั้นก็คือขับรถเองไปโคราช เพื่อจะไปเป็นพิธีกรเนาะมันเป็นงาน 2 วันเต็มนะคะ ทุกอย่าง smooth ไม่ผิดเลยไม่ผิดคิวเลยออกเสียงเป๊ะ วันต่อมาจ้ะตอนที่ต้องประกาศใช่ไหมก็ขอเรียนเชิญท่านตุ๊ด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 ผู้ว่าจังหวัด นครศรีธรรมราชค่ะนึกออกปะว่าโคราชคืออะไร คือนครราชสีมา ซึ่ง
ตลอดเวลาฉันไม่พูดผิดเลย ฉันมาพูดผิดตอนพูดชื่อตำแหน่งของท่านผู้ว่าจังหวัด
เป็นที่โจษจันเป็นตาบาปของดิฉัน จริงๆอะ การเป็นพิธีกรอะความท้าทายอะมันอยู่ที่อะไรรู้ปะมันอยู่ที่ ไหวพริบและการแก้ไขสถานการณ์ คือบางทีอะมันจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการเป๊ะเป๊ะเป๊ะวิธีการที่ทำให้เราอะแบบไม่โลกอะก็คือเราต้องเตรียมข้อมูลไว้เผื่อๆถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีเหตุสุดวิสัยจริงๆอะ เราก็จะได้มีเรื่องพูดไงมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเหวินถึงเลือกแต่ พวกดิจิตอล startup อะไร นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพอไปถึงค่อยใส่สูทอีกทีหนึ่งเนาะ มีความดูเวลาผิดนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็คือจะสายแล้ว ไม่รู้จะทันไหมนะคะ รถติดมากฝนตกหนักด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่งานแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เหวินมาถึงเนาะเหวินก็ได้รับ brief เรียบร้อยเนาะ ได้สคริปต์เรียบร้อยนะคะ ซึ่งวันนี้มันจะเป็นงานแถลงข่าวของ globish นะคะ เขาก็ได้ปิดดีลระดมทุนรอบ Series A+ นะคะ โดยที่ในครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ดีป้าหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีการร่วมทุนด้วยนะคะ กับบริษัทที่เป็น EdTech นะคะ ตอนนี้ก็เวลาเหลืออยู่อีกไม่มากนะ ประมาณ 15 นาที เดี๋ยวยังไงขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
อันนี้คือหิวใช่ไหม ก่อนเริ่ม
คือประเด็นคืออะไร สายต้องทำทุกอย่างรวนไปหมด อาหารเกาหลีไม่กินข้าวเช้าก็ไม่กิน ตอนนี้คือรวมกันเป็นบรันช์ ที่อยู่ด้านนอกนะคะ ยังไงรบกวนขอเรียนเชิญในห้องแถลงข่าวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ ทั้งสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันเหวิน Chawisa Chen นะคะ ก็เป็น founder ของ wendays นะคะ จริงๆรู้จักกับ globish มาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่ประมาณพี่จุ้ยพี่ทอยเพิ่งเริ่มมาประมาณตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแล้วก็เป็นวันดีๆนะคะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะคะ ซึ่งเหวินก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เฮ้ย เรากล้าให้คะแนนตัวเองเหรอ เราต้องให้คนอื่นให้คะแนนเราไหม เราไม่ควรให้คะแนนตัวเองไหมแต่เราก็ทำแบบเต็มที่ดีที่สุด แล้วเหวินนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับพี่จุ้ยแล้วก็พี่ทรอยนะคะ รวมถึงทีมงาน globish ทุกคนเลยนะคะ เรียกว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของการเติบโตของ startup ไทยนะ ที่ขึ้นมาสู่แบบเป็นเรื่องของการศึกษาด้วย แล้วก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่ แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นรากฐานสำคัญของ การพัฒนาประเทศของเราเนาะซึ่งก็อยากจะให้ทุกๆคนที่ดูอยู่นะใครอยากเรียนภาษาอังกฤษใครอยากเรียนภาษาจีน ก็ไปเรียนนะคะที่ globish นะคะ รับรองทุกคนสามารถพูดได้ปลอสามารถใช้ได้จริง ไม่ใช่แค่แบบเรียนในห้องเรียนนะจ๊ะ งานพิธีกรในวันนี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเรายังมีงานพิธีกรนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ ในวันเสาร์นี้ ซึ่งเดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูอีกทีว่าแบบมันแตกต่างจากงานนี้ยังไง มันเหมือนกัน มันสนุกเหมือนกันไหม หรือว่าแบบเครียดต่างกันไหมสเกลเหมือนกันไหมนะคะ เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเหวินก็ขอตัวไปทักทายพี่ๆคนอื่นๆ ถ่ายรูปร่วมกับพี่จุ้ยพี่ทอยก่อนนะคะ ยินดีด้วยค่ะมีอะไรจะฝากถึงทุกท่านไหมคะ หรือขายของหน่อยค่ะ
ช่วงที่ทำแรกๆนะชวนเหวินมาเข้าทีม ไม่ยอมมาตอนนี้นางได้ดีไปแล้วนะคะ ก็ดีแล้วที่ไม่มา
ได้ดีเลยเหรอคะ
ค่ะก็ฝาก globish ไว้ด้วยนะคะ เราเป็น Education Tech Startup สัญชาติไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเหวินก็อยู่ที่งาน Digital SME Conference Thailand 2022 นะคะช่วงบ่ายเนี่ยจะมาเป็นพิธีกรนะคะ ให้กับฮ1เนาะแล้วก็รวมถึงให้กับเวิร์กช็อปด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่างานนี้แตกต่างกับงานที่ผ่านมายังไงนะคะ แล้วก็สนุกขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะก็เป็นอยู่ในห้องรับรองนะคะ ระหว่างรอเนาะแล้วก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีนะคะ สิ่งที่แตกต่างเลยนะคะ จากงานที่แล้วกับงานนี้ก็คือ งานที่แล้วเป็นงานที่แบบเหมือนจริงจังกว่านี้เนาะเป็นงานที่แถลงข่าว เป็นงานแบบ ต้องมีความมีพิธีการต่างๆอะไรเงี้ยแต่ว่างานนี้ก็จะมีความแบบ homey มีความเป็นกันเอง มีความสบายๆ session นี้เหวินมีแบ่งกับอีกพิธีกรอีก2ท่านนะคะ ก็เลยจะสลับกันไปสลับมันมาระหว่าง3คนแบ่งกันพูดไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาที่แบบเราได้พักบ้างนะคะ มีเวลาที่เราได้นั่งเป็นผู้ฟังบ้างนะคะ ไม่แพง พิธีกร3คนนะคะ เตรียมตัวพร้อมแล้วค่ะ
เจอพี่ทิพย์แล้วนะคะ แม่งานของเรานะคะ สวยมากวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ทิพย์
วันนี้สนุกมากค่ะ ดีใจมากที่มากันนะคะ
พี่เจมส์โอ้โห สุดหล่อของเราค่ะ สนุกไหมอะพี่เจมส์วันนี้
สนุกมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มานะสนุก
พี่นันสุดสวย วันนี้วันเกิดยังจะมาทำงานอีกนะคะ Happy Birthday เป็นยังไงบ้างคะวันนี้งานสนุกไหมมอดเป็นยังไงบ้าง
คือกำลังไปดูเมื่อกี้จะไปดูห้องคุณพีแต่ว่าโดนดันออกมานะคะ คนเยอะมาก
พี่แต่งเป็นไงบ้างคะงานนี้
ดี
แต่ใช่แต่งพูดรัวมากแบบไหลไฟดับ
30 นาที เวลาจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วแล้วเกินไปนาทีกว่าไม่พอ
คอนเทนต์มันแน่นจริง
แน่นจริงแน่นจริงจุกจิก
ยังไงฝากติดตามพี่แต่งที่ไหนบ้างคะ
เพจ afteryum ได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าโสด
รักเด็กรักธรรมชาติชอบเสียงเพลงไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนฐานะทางบ้านมั่นคงและที่สำคัญสามารถเป็นแม่ที่ดีของลูกได้ค่ะ
โอ้โหครบจบค่ะ สุดยอดต้องขายออกแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้นะคะเหวินก็เสร็จงานพิธีกรนะคะ ที่งาน DSME 2022 เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะคะก็จะได้เห็นเนาะเบื้องหลังแล้วก็วิธีการทำงานต่างๆนะคะ ตลอด 2 วันของการเป็นพิธีกรของเหวินนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งของชีวิตเหวินเนาะยังไงถ้าเกิดใครนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เหวินด้วยนะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
แต่งหน้าไปด้วยกันนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะการแต่งหน้าเป็นพิธีกรเนาะกับแต่งหน้าแบบทั่วไปนะคะ จริงๆก็ สำหรับเหวินนะเหวินแต่งเหมือนกันเลย <laughs> คือแบบอาจจะเพิ่มนิดๆหน่อยๆอายไลเนอร์นิดหน่อยนะคะ